สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอวิธีการกรอกข้อมูลในระบบ S G S นะครับเป็นการ dump ข้อมูลจาก โปรแกรม Excel นะครับเข้าสู่ระบบ S G S เลย เนื่องจากว่า มันมีปัญหาคือระบบ S G S ตอนกลางวันเนี่ย คนใช้เยอะนะครับโหลดแทบจะไม่มา อันนี้โหลดหลายรอบแล้วมาแค่ สิบ คนนะครับ ต่อให้พิมพ์เลข สี่สิบ แล้วก็กดคำว่าหน้าแล้วนะครับก็ยังมาแค่ สิบ คน ก็อ่ะเอาแค่นี้แหละนะครับ มาทำคลิป ก็เลยจะต้องไปปรับแต่งข้อมูลให้นักเรียนเหลือ สิบ คนนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับ ก็จะไล่เรียงไปเลยนะครับ อันดับแรก จะต้องมีไฟล์ Excel ของคะแนนนักเรียนนะครับ ในไฟล์นี้จะมีอยู่หลายแท็บนะครับ เป็นห้อง ก็ก๊อปคะแนนมาวางนะครับ มีกี่ห้องก็ก๊อปมาวาง ส่วนที่จำเป็นจะเป็นคอลัมน์ที่ หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ F G S I นะครับ กลางภาคมันจะเป็นสอง สองคอลัมน์นะครับ F G นะครับ หก กับ เจ็ด โปรแกรมจะสั่งให้ Copy สอง คอลัมน์นี้ ไปวางในช่องคะแนนในระบบ S G S นะครับ ส่วนปลายภาคนะครับ แปด กับ เก้า โปรแกรมจะก๊อปสองอันนี้ไปวางนะครับ เพราะงั้นเราเตรียมคะแนนไว้แบบนี้เราเตรียมครั้งเดียวไม่ต้องเตรียมหลายครั้งนะครับ ใครที่ตัดเกรด โดยใช้ Excel ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็กรอกอ่าก๊อปมาวางไว้แบบนี้ แล้วก็เซฟไว้นะครับ เป็นห้องๆไปนะครับ แล้วเราก็มากรอกทีเดียวใช้เวลาไม่นานนะครับ ตัดเกรดเตรียมพร้อมไว้ตอนกลางวันนะครับ กลางคืนก็มากรอกแป๊บเดียวนะครับ ห้า นาทีเสร็จนะครับ อันนี้คือไฟล์เตรียมไว้แล้วนะครับ พอได้ไฟล์แล้วนะครับ จะก๊อปที่อยู่ไฟล์ไว้ก็ได้นะครับนะก๊อปชื่อก๊อปที่อยู่ไว้ก็คือ ชื่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่อยู่เขาเรียกว่า directory นะครับ เป็น directory ของไฟล์ตัวนี้นะครับ วิธีการหาก็คือเอาเมาส์มาคลิกข้างบนนี้ แล้วก็พิมพ์ backslash แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมา ให้มันมาอยู่ที่ชื่อ ไฟล์ของเรานะครับ template dot xlsx นะครับ ไม่ต้อง enter นะครับ เราจะ copy เอาตัวนี้ คลิกขวา copy นะครับ แล้วก็ เอามาวางไว้นะครับ เผื่อเรียกใช้ ชื่อชีตอ่าเราก็จะก๊อปมาไว้นะครับ ก๊อปเอาในนี้ก็ได้ หรือว่าจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับ ขอให้ชื่อเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยมันจะมีปัญหาตรงที่ถ้าพิมพ์สระก่อนพยัญชนะ แล้วไปพิมพ์อีกครั้งหนึ่งเป็นพยัญชนะก่อนสระปัญหาจะเกิดนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ภาษาอังกฤษล้วน ชื่อ directory ก็เหมือนกันนะครับไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเป็นไปได้ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับอ่าไฟล์ได้แล้วนะครับ ที่อยู่ได้แล้วต่อไปโปรแกรมนะครับ โปรแกรมจะใช้ สาม ตัวนี้นะครับ มันเป็น สาม ไฟล์ จริงๆมันมีโปรแกรมเดียวนั่นแหละนะครับ ตั้งชื่อว่า AutoSGS นะครับ เป็นโปรแกรมที่ทำมาจาก ไม่ใช่ทำมาจาก Export มาจากโปรแกรม Automatic Mouse and Keyboard นะครับ หน้าตาต้นฉบับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ Export ออกมาเพื่อให้เครื่องอื่นได้ใช้ มันก็เลยจะต้องเอาไฟล์ Engine กับไฟล์ เอ เอส แดช ไปด้วยนะครับ เป็นน่าจะเป็นส่วนขยายหรือเครื่องมือของมันนี่แหละนะครับ เอาไปด้วยนะครับ ก็จะบีบอัดไว้นะครับในไฟล์ .rar ก็แตกไฟล์ออกมาให้ สาม ไฟล์นี้อยู่โฟลเดอร์เดียวกันนะครับ ก็จะไม่มีปัญหา นะก็เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ได้ครบ สาม อย่างแล้ว ไฟล์ที่อยู่ไฟล์และโปรแกรมนะครับ ต่อไปก็เปิด เอส จี เอส ขึ้นมานะครับ ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย ติ๊กถูกให้เรียบร้อยนะครับ ดึงนักเรียนมาทั้งหมดนะครับ มี สี่สิบ ก็พิมพ์ สี่สิบ กดคำว่าหน้า แต่อันนี้มันไม่มานะครับ ไม่ต้องตกใจ เรียงเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็กดเรียง กดคำว่าเลขที่ เดี๋ยวมันเรียงเองนะครับ ปัญหามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ของหลังกลางภาค ก็คือ เราติ๊ก สามสิบ กับ ยี่สิบ ก็จริง แต่ตรงเนี้ยหลังกลางภาคที่ไม่มีช่องให้ติ๊ก มันจะ active เขียวด้วยนะครับ มันจะเป็นเฉพาะเปิดระบบมาครั้งแรก มันจะเป็นไม่รู้เป็นบั๊กหรือเป็นอะไรนะครับ วิธีแก้ก็คือไม่ refresh ก็เปลี่ยน เปลี่ยนรายวิชานะครับ เปลี่ยนไปเป็นรายวิชาใหม่ แล้วค่อยสลับมาเป็นรายรายวิชาที่เราต้องการกรอกนี้นะครับ มันจะหายไปก็จะเหลืออยู่ สอง แถวนะครับ เพราะว่าโปรแกรมในการทำงานของโปรแกรมเนี่ย มันจะกรอกแล้วก็กดแท็บ กรอกแล้วกดแท็บ มันไม่ได้รู้นะครับว่าช่องไหนคือช่องไหน มันจะกรอกกดแท็บไปอย่างเดียวนะครับ พอได้แล้วเราก็เปิดโปรแกรมครับ เปิดโปรแกรม มันก็จะเป็นหน้ายินดีต้อนรับนะครับ เราก็กดโอเค มันจะให้กรอกไฟล์ Excel นะครับ ไฟล์ Excel นี้มันจะกรอก directory ลงไปนะครับ ก็คือตรงนี้ copy นะครับ มันจะโหลดไฟล์อยู่ครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ไขไฟล์ก็แก้ไขให้เรียบร้อย อย่าไปแก้ไขระหว่างกรอกนะครับ วาง กดโอเค ก็จะอ่านไฟล์นะครับ พออ่านไฟล์เสร็จมันจะถามชื่อไฟล์นะครับ ในไฟล์ของเรามีหลายห้องหลายแท็บนะครับ ห้องละแท็บ เราก็ก๊อปมาห้องแรกก่อน โปรแกรมนี้เขียนให้มันกรอกได้หลายห้องก็คือมันจะเวียนไปจนกว่าเราจะตอบ no นะครับ ถ้าตอบกรอกเสร็จจะกรอกอีกก็ตอบ yes นะครับ โอเค มีนักเรียน สิบ คน อันนี้เน็ตหลุดแล้วนะครับไม่เป็นไรยังกรอกได้อยู่นะครับ แต่เน็ตหลุดไปแล้วแหละนะครับ มันขึ้นเตือน มี สิบ คนนะครับ มันก็จะไปอ่านไฟล์ Excel ว่ามี สิบ คนนะครับ ก็กดโอเค จะกรอกก่อนกลางภาค หรือปลายภาค อันนี้จะกรอกปลายภาคนะครับ สอง โอเค โปรแกรมมันก็จะบอกให้ สวิตช์มาหน้า กรอกแล้วก็กด Active หน้าแรกนะครับไอแถวแรกช่องแรกนะครับเราก็กดครับแล้วก็ค่อยมากดโอเคโปรแกรมก็จะกรอกคะแนนไป อ่าเรียบร้อยกรอกคะแนนเรียบร้อยเราก็กดโอเคครับโปรแกรมมันก็จะถามว่าอยากกรอกอีกไหมนะครับถ้ากรอกอีกเราก็ไปเปลี่ยนวิชาครับทีนี้เปลี่ยนไปเป็นวิชาอื่นห้องอื่นนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เปลี่ยน แล้วก็มา Active อะไรให้เรียบร้อยให้มีสองแถวนะครับ แล้วก็กด yes โอเค โปรแกรมมันก็จะถามอีกครับ จะเอาชื่ออะไรเนี่ยเราก็เปลี่ยนชื่อครับเป็นชื่อตัวตัวที่ แท็บต่อไปนะครับเราก็วาง กด โอเคมีนักเรียนสิบคนเพราะว่ามันเหมือนเดิม เพราะว่าสองชีตนี้อันเดียวกันนะครับก๊อปไป อ่าจะพิมพ์ก่อนกลางภาคหรือหลังอ่ะหลังครับสอง โอเค เหมือนเดิมครับให้ช่องแรก Active ครับถ้ามันมีตัวเลขอยู่ก็สมมุติเรากรอกผิดเราจะกรอกใหม่ก็ให้มันมาร์คคุมแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยมากดโอเค ก็จะพิมพ์ทับครับตัวเลขก็ตัวเลขเดิมแหละครับแต่ว่ามันพิมพ์ทับ มันก็จะแก้คะแนนใหม่นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะ บอกเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะครับอยากพิมพ์อีกไหมอยากพิมพ์อีกก็ใส่อีกเปลี่ยนห้องแล้วก็กรอกอีกนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการแล้วก็ พิมพ์ n no นะครับกด enter เป็นอัน จบโปรแกรมนะครับเราก็เซฟอะไรเรียบให้เรียบร้อยนะครับ จบนะครับ คือถ้าทำจริงๆมันก็จะกรอกใช้เวลาไม่นานครับอย่างที่บอกเน็ตเร็วไม่มีใครกรอกใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีเสร็จนะครับแล้วก็รอสวิตช์ไปกลางภาคกรอกอีกสิบนาทีเสร็จนะครับ ก็ ใช้เวลาไม่นานอย่างที่บอกนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูนะครับเนี่ยเน็ตหลุดอีกแล้วก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ